ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำ Admintontp7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV อย่างปลอดภัย ไม่โกง 100%ใครที่กำลังมองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ต้องเพจนี้เลย ราคา ID เริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาเลยครับก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่าร้านค้าพเนจรสกินเมดนะครับรู้สึกว่ากิจกรรมนี้จะเป็นคนการที่จะเหมาตู้นะครับต้องใช้ทั้งหมดกี่คัมภีร์กี่คูปองกันบ้าง วันนี้ TMC มีคำตอบนะครับ สมมติคุณเปิดเข้าเกมใหม่นะครับมันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับส่วนระยะเวลาของกิจกรรมนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 19 ถึงวันที่ 22 เมษายนนะครับก็ราวๆ3วันเท่านั้นนะครับโดยมันจะการันตี 1 skin ถาวรนะครับภายใน 100 คูปองนะส่วนคุณจะเหมาตู้เนี่ยจะอยู่ที่กี่คูปอง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับโดยรูปแบบของกิจกรรมก็จุ้ย โดยรูปแบบของกิจกรรมนะครับก็จะเป็นรูปแบบของการสุ่มปกติเนี่ยแหละครับแล้วก็จะมีของรางวัลทางขวากับทางซ้ายนะครับโดยฝั่งทางขวาเนี่ยจะเป็น skin ที่ไม่มีเอฟเฟกต์ skin เลยนะครับส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็น skin ที่มีเอฟเฟกต์ skin นะครับก็ได้แก่ skin ของอเลสเตอร์ skin ดาซี่แล้วก็ skin ของออลแอนเนตนั่นเองนะครับ Astro of Dizzy นั่นเองนะครับโดยต้องขอบอกนะครับว่าโดยปกติของร้านค้าพเนจรนี้นะครับนี่ได้บัตรเช่าเลย โอเคเพื่อเป็นการไม่รอช้านะครับมาสรุปกันเลยดีกว่าสำหรับคนที่อยากรู้นะ สมมติคุณต้องการ skin ของ ฝั่งขวานะครับ skin ของลิเลน่า skin ของไมเองกาหรือว่า skin ของกาลีนะครับแล้วคุณเป็นคนที่โชคร้ายที่สุดนะครับต้องจ่ายอยู่ที่ 100 คูปองนะครับต่อไปนะครับสมมติคุณต้องการ skin ของอเลสเตอร์ดาซี่หรือว่า skin ของแอนเนตนะครับต้องจ่ายอยู่ที่ 400 คูปองนั่นเองนะครับถ้าถามว่าผมรู้ได้ไงนะครับผมก็ กดที่อะไรเอ่ยนะครับเขาจะมีบอกว่าสุ่มแต่ละครั้งกี่คูปองนั่นเองนะครับแต่นะครับอย่าเพิ่งปิดนะครับผมขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า ในการสุ่มหนึ่งครั้งเนี่ยคุณมีโอกาสได้ skin ของดาซี่ภายในการสุ่มครั้งแรกเลยก็ได้นะครับหรือไม่นะครับคุณสุ่มครบ 100 คูปองแล้ว คุณอาจจะได้ skin ฝั่งซ้ายไปก็ได้หรือว่า skin ของดาซี่ไปก็ได้นะครับบางทีคุณอาจจะไม่ต้องเหมาตู้เลยก็ได้นะครับซึ่งผมก็เคยได้มาแล้วส่วนตัวนะครับเป็น skin ของ เป็นวงแหวนเป็นร้านค้าพเนจรครั้งที่แล้วนะครับผมก็สุ่ม skin ทาร่าไปนะครับก็1ครบ 100 คูปองพอดี นะครับก็ได้ skin ฝั่งซ้าย <laughs> skin เมเอฟเฟกต์ skin นะครับหมดไปใน100คูปองก็ถือว่าคุ้มมากๆนะฉะนั้นก็อยู่ที่ดวงของคุณด้วยบางคนเขาแบบว่าพี่ครับครั้งนี้แล้วเนี่ยผมสุ่มไปแค่90คูปองเองผมได้ skin ของทาร่าแล้วนะครับบางคนก็สุ่มไปแค่10คูปองบางคนก็สุ่มไปแค่1คูปองก็ได้ skin ของทาร่าแล้วนั่นเองนะครับที่ว่าก็แล้วแต่ดวงของคุณนั่นแหละแต่สมมติคุณดวงซวยที่สุดแล้วอยากได้ skin ของดาซี่ฝั่งซ้ายเนี่ยต้องจ่ายอยู่ที่400คูปองแต่ถ้าคุณโชคดีคุณอาจจะได้เพียงแค่100คูปองเท่านั้นนะครับผมเคยได้มาแล้วนะอันนี้และหลายๆคนที่ดูช่องผมก็ได้มาแล้วนะครับฉะนั้นลองสุ่มดูไม่เสียหายนั่นเองนะครับแต่ว่า ผมก็ไม่อยากที่จะเติมเพราะอะไรเพราะว่าไม่มี skin ที่ผมอยากได้นะครับก็ไม่มีตัวไหนที่ผมเล่นเลยนะดาซี่แอนเนตแล้วก็โลกิก็ไม่เล่นเลยนะครับแต่ว่าทั้ง3 skin นี้เป็นมี effect skin ที่ค่อนข้างที่จะสวยนะครับก็ถ้าใครอยากได้ก็จัดได้เลยนะครับผมต่อไปนะครับมาดูที่กล่องนักรบอวกาศนะเพียงแค่9คูปองเท่านั้นนะครับถ้าถามว่ากล่องนี้คุ้มไหมนะครับเอาส่วนตัวนะผมก็ไม่แนะนำให้เติมหรอกแต่ว่านะครับผมว่าต้องมีคนที่สุ่มกล่องนี้แล้วได้ skin แน่นอนนะครับฉะนั้นถ้าใครสุ่มกล่องนี้แล้วได้ skin ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะส่วนตัวผมแต่ผมไม่แนะนำนะแต่ว่าต้องดูกันก่อนนะครับว่าสมมติมีคนสุ่มเยอะๆแล้วมีคนบอกว่าพี่ครับบางทีผมสุ่มได้90สุ่มไปแค่90คูปองเนี่ยผมได้ skin โอเมนได้ skin ของมอทอสแล้วครับพี่อะไรเงี้ยต้องดูนะครับว่าคนสุ่มเยอะไหมแล้วได้ skin เยอะไหมนะครับเราค่อยสุ่มตามนะครับแล้วถ้าใครอยากรู้ว่า มันคุ้มหรือไม่คุ้มอยากรู้ว่าคนสุ่มไปเท่าไหร่นะครับสมมติคุณไม่เจอในช่องนี้ใช่ไหมคุณสามารถไปที่เพจ Arena ROV Thailand เพจ Garena ROV Thailand ใน Facebook นะ search ไปนะครับ Garena ROV Thailand นะครับแล้วก็ไล่ดูนะมันจะมีเนี่ยหน้ากิจกรรมเนี่ยคุณก็ไปดูคอมเมนต์ข้างล่างนะครับว่ามีแบบว่าคนสุ่มไปบ้างหรือยังนะสำหรับคนที่มาดูคลิปผมในช่วงที่แบบว่า ช่วงแรกๆหมายถึงช่วงเนี้ยบางทีตอนเช้าเนี่ยมัน ROV มันโพสต์กิจกรรมเนี่ยลงอ่ะมันจะมีคนคอมเมนต์ว่าเฮ้ยพี่ผมแบบว่าสุ่มแบบ10คูปองได้แล้วอะไรเงี้ยสามารถไปเลื่อนดูกันได้นะเพื่อจะได้ประกอบการตัดสินใจของคุณด้วยนะครับผมโอเคก็จะอันนี้สำหรับทั้ง2กิจกรรมนะครับโดยใครนะครับใครได้กันแล้วบ้างนะครับสำหรับ กิจกรรมนี้ครับ ไหนวะ ไหนอะหีบของขวัญ ไหนอะนี่เอานี่ไงผมได้ตั้ง3อันนะครับแพ็คตั๋วอวกาศนะผมไม่รู้นะว่าคนอื่นได้กี่อันกันนะครับแต่ว่ามันให้ผมมาตั้ง3อันไม่รู้ให้มันทำอะไรนะครับผมก็เปิดไปเลย นะครับจริงๆมันควรจะได้แค่อันเดียวนะแต่ผมได้มาตั้ง3อันเลยเพื่ออะไรวะตั๋วอวกาศ มันกิจกรรมมันจะบั๊กนะครับและไม่รู้ว่าจะดึงคืนหรือเปล่านะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ตอนนี้ผมมี13แล้วเอ้ยนี่ไงเปิดอีก3นะครับ นี่ งงเลยครับตอนแรกก็ผมเติมไปปกติอ่ะ3วันเขาแบบว่าไอ้นี่เหรอวะ มันเขาจะชดเชยรายวันเลยมั้งเนี่ย เดี๋ยวขอดูนะครับ เนี่ยเขาชดเชยรายวันเลยทุกคน แล้วผมได้มา4อันนอๆโอ้ตายบายกรีดนะครับเรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะฮะ มีเวลาอีก42วันส่วนนี้มีระยะเวลาไม่จำกัดนะครับสำหรับผลึกอวกาศก็จะวันนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกครั้งกันเลยนะครับสมมติ ในกิจกรรมร้านค้าพเนจรนะครับอยากได้ skin ฝั่งขวาจ่าย100คูปองอยากได้ skin ฝั่งซ้ายจ่าย400คูปองถ้าเหมาตู้นะแต่ต้องขอบอกว่าคุณอาจจะได้ skin ฝั่งซ้ายภายใน1คูปองหรือว่า100คูปองด้วยแล้วแต่ดวงของคุณด้วยนะครับส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับจะเป็นกิจกรรมกล่องนักรบอวกาศ9คูปองนะครับกิจกรรมนี้ก็เป็นการซื้อกล่องในราคา9คูปองแล้วจะสุ่มของรางวัลให้คุณแต่ว่าผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่าอัตราการออกของ skin หรือว่ากรอบโปรไฟล์แค่ 1% เท่านั้นนะครับต้องเป็นคนที่ดวงดีมากๆถึงจะได้นะครับฉะนั้นถ้าใครสุ่มแล้วได้ดีก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับก็จะอันนี้สำหรับคลิปวันนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นแรงใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยแต่วันนี้นะครับเรามาดูดีกว่าครับว่าใครดูคลิปของเราจบบ้างนะครับไปกันเลย let's go ไปโอเคครับเรามาดูกันเลยนะครับว่าคลิปที่แล้วใครดูคลิปของเราจบบ้างนะครับเมื่อตอนเที่ยงที่ผมลงไปนะคุณปัทรูนะครับร้อยมาลดก่อนดีกว่ารู้สึกไม่ค่อยคุ้มเหมือนโอเมน1304 ใช่ไหมคุณประทูคิดมันผมเลยนะว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ H New S Rid of Power มาอีกแล้วนะครับยอนหุ่นยนต์คุ้มกว่าเยอะเลยครับ1304ใช่ไหมผมก็คิดว่ายอนหุ่นยนต์คุ้มกว่าเยอะเลยนะครับสำหรับใครเติมมีใครเติมไหมรอ skin ทูเรนอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ไม่ใช่1304นะครับคมกริดว่าแล้วยังไงก็ต้องจัดแล้วกดมา3 skin แล้ว <laughs> เรียกได้ว่าหลวมตัวไปแล้วนะสำหรับคุณคมกริดนะเดี๋ยวผม search ไปเลยผม cap ไปเลยนะครับเผื่อวันไหนลืมนะครับจะได้แบบว่าจำได้นะกรอบวิบวับไหมครับวิบวับนะครับผม วิบวับนะ131304เย้คุณพัสกรสวัสดีครับ อาจารย์มีคนลอกการบ้าน <laughs> ใช่ไหมใครลอกคนนี้หรือเปล่า ลอกไหมคนนี้ลอกไหม อยากจะถาม GM ว่ามันไทยตรงไหนครับ skin เทลยังไทยกว่าเลยนั่นสินะครับมันไทยตรงไหนนะฮะ เอาจริงนะครับมันเขาบอกว่าเป็นชื่อกุญชรใช่ไหมแต่ว่า skin นี้ผมไม่เห็นอะไรไทยเลยนะ ว่ะ ก็จริงอย่างที่คุณกอเซเว่นว่า มี ultimate skill ที่ไทยอย่างเดียวมั้งนะครับนั่นเอง skill 2ก็เป็นแบบคล้ายๆกับ DJ ใช่ไหมส่วน skill ultimate skill เนี่ยเป็นแบบว่ามังกรอย่างเดียวเลยนะครับคุณพัสกรเนี่ยมาหลายบ่อยวะ มานี่ดูโหรูปโปรไฟล์โคตรหล่ออ่ะเฮ้ยหล่อเกินพ่อหนุ่ม หล่อของแท้นะครับฝากช่องใหม่ด้วยนะครับตอนนี้กำลังสร้างอยู่นะครับ131304เอ๊ะ นี่ไง <laughs> นี่ไงคนลอกการบ้านคุณพัสกรนี่ไง นี่ไงคุณพัสกรลอกการบ้านนี่ของจริงต้อง1304โอ้โหมีคนลอกการบ้านเฉยนะครับคุณตีสวัสดีครับนี่ช่องนี้นะสามารถไปติดตามมาได้นะช่องคุณตีนะครับ ไหนคุณตี คลิปไปไหนหมด นะครับก็อย่าลืมนะอัพคลิปบ่อยๆนะครับเดี๋ยวก็ดังเองเชื่อผมอัพคลิปบ่อยๆนะครับวันละครั้งวันละคลิป2คลิปก็ได้ลองอัพเป็นอย่างเงี้ยประมาณติดต่อกันอ่ะให้เกินครึ่งปีดังแน่นอนเชื่อผมนะครับทำทุกวันนะครับดังแน่นอนนะครับก็จะนี้สำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะที่ดูคลิปผมจนจบนะครับก็ใครคิดเห็นยังไงกับร้านค้าพเนจรนี้นะครับหรือว่ากล่องนี้ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับหรือว่าใครมีอะไรจะบอกนะครับผมในคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ถ้าคลิปนี้ไม่ถึง8นาทีเดี๋ยวหาน้องกระต่ายมาใส่แล้วกันนะครับที่ทำหน้านองผมอยู่ตรงนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับโค้ดในวันนี้นะครับก็เป็น0015แล้วกันนะครับเราจะพิมพ์มาแค่15ก็ได้นะใครจะพิมพ์0015ก็ได้นะครับสำหรับคนที่ดูคลิปจบส่งซิกมาบอกกันหน่อยละกันว่าใครดูคลิปจบบ้างนะครับโอเคสำหรับหัวใจในวันนี้เนี่ยก็คงเป็นของคุณ H New as This of Power นะครับที่ยังคงอยู่ที่45ดวงนะฮะเยอะที่สุดแหละ นะครับคุณคมกริตนะครับตอนนี้มีอยู่3ดวงเอ้ยทำไมหายไปแล้ววะ คุณคมกริต อุ้ยนี่ช่องคุณคมกริตเหรอเนี่ย โอ้ 1.9 แสนเลยนะ 7.4 หมื่นวิดีโอสแควร์ภูมิใจเสนอ ปาดคุณคมกริตก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับเนี่ยทำไมไม่ทำต่อเนี่ยนายกายน้อยวิบับครับผม ปสกรบางสายนะครับคนนี้ก็มาบ่อยแล้วนะครับโอเคก็จะวันนี้สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะไม่รู้ว่าคลิปหน้ามาตอนไหนนะครับไว้เจอกันวันเพจ2บ๊ายบายครับทุกคนเจอกันนะผมบ๊ายบายไป